อุทยานธรณีสตูล ดินแดนแห่งฟอสซิลที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย อุทยานธรณีสตูล ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย ครอบคลุม 4 อำเภอของจังหวัดสตูลคือ อำเภอทุ่งหว้า อำเภอมะนัง อำเภอละงู และอำเภอเมือง พื้นดินของจังหวัดสตูล เป็นแผ่นดินในมหายุค ยุคพาลิโอโซอิกทั้งหมด ซึ่งมหายุคนี้มียุคย่อยๆ 6 ยุค คือ ยุคแคมเบรียน ออโดวิเชียน ไซลูเรียน โดวิเนียน คาร์บอนิเฟอรัส และเพอร์เมียน มีอายุตั้งแต่ 552 ล้านปีจนมาถึง 251 ล้านปี ลักษณะภูมิประเทศเป็นเทือกเขาหินปูน มีเกาะและชายหาดที่สวยงาม พื้นดินแห่งนี้เป็นบันทึกหลักฐานของโลกใต้ทะเล ที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆ ต่อมามีการยกตัวของเปลือกโลกก่อเกิดเป็นเทือกเขา และถ้ำซึ่งได้กลายเป็นบ้านหลังแรกของมนุษย์โบราณ และก่อเกิดเป็นวัฒนธรรมประเพณีที่มีเอกลักษณ์ ฟอสซิลของสตูลจึงเป็นพวกสัตว์ทะเลในยุคเริ่มแรกเล็กๆ อย่างบรรพบุรุษของแมงดาทะเล บรรพบุรุษของหมึก ของหอย ซึ่งสัตว์เล็กๆเหล่านี้ซ่อนซุกอยู่ในก้อนหินแผ่นดินของสตูลทั้งผืน แม้ความสำคัญทางธรณีไม่เห็นอย่างชัดแจ้ง แต่กลับมีซ่อนซุกในก้อนหินทุกก้อนของสตูล วันนี้จะพาคุณทุกคนมารู้จักกับฟอสซิลสำคัญๆที่เกิดขึ้นในยุคต่างๆ บนผืนแผ่นดินของจังหวัดสตูล สเตโกดอน ยุคน้ำแข็ง ซีกโลกเหนือเกิดผืนน้ำแข็งครอบคลุมเป็นบริเวณกว้าง ส่งผลให้น้ำทะเลทั่วโลกลดระดับลง ในอุทยานธรณีสตูล พบฟอสซิลช้างและแรดโบราณ ในถ้ำวังกล้วย อำเภอทุ่งหว้า ซึ่งเชื่อว่าฟอสซิลอาจจะถูกกระแสน้ำทะเลที่สูงขึ้น หลังการละลายของน้ำแข็งพัดเข้ามาในถ้ำ จากการสำรวจได้ค้นพบฟอสซิลช้างโบราณ 2 สกุลคือ สเตโกดอน เอลิฟาส และฟอสซิลแรดโบราณอายุประมาณ 1.8 ถึง 0.01 ล้านปี โคโนดอน เป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังที่ไม่มีขากรรไกร รูปร่างคล้ายปลาไหล ฟอสซิลของพวกมันถูกค้นพบในหลากหลายทวีปทั่วโลก ที่มีการปรากฏของชั้นหินที่เกิดจากการสะสมของตะกอนในทะเล ตั้งแต่ยุคแคมเบรียน จนถึงไทรแอสซิก โคโนดอนมีวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในแต่ละยุค จึงนำมาเป็นฟอสซิลดัชนี หรือ Index Fossils เพื่อเทียบอายุของชั้นหิน เทนตาคูไลท์เป็นสัตว์ทะเลที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นผิว มีอายุตั้งแต่ออโดวิเชียนตอนปลาย ถึงดีโวเนียนตอนต้น ในอุทยานธรณีสตูลพบฟอสซิลเทนตาคูไลท์ในหมวดหินป่าเสม็ดหรือป่าเสม็ดฟอร์เมชัน อายุดิโวเนียนตอนต้น แกรฟโตไลต์เป็นสัตว์ทะเลที่ลอยอยู่บนผิวน้ำ อยู่ร่วมกันเป็นโคโลนี ฟอสซิลที่พบมักเป็นคราบคาร์บอนบางๆ อยู่บนหินดินดาน บ่งบอกถึงการสะสมตัวในน้ำทะเลลึก และอยู่ในสภาพที่มีออกซิเจนน้อย สโตรมาโตไลต์เป็นโครงสร้างตะกอนที่เกิดจากแบคทีเรีย เช่น สาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน หรือไชยาโนแบคทีเรีย หลั่งเมือกออกมาดักจับตะกอนขนาดเล็กเอาไว้ และพอกพูนเป็นชั้นๆ ไชยาโนแบคทีเรียจะเรียกใช้น้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และแสงอาทิตย์เพื่อสร้างอาหาร อีกทั้งได้ผลิตภัณฑ์เป็นก๊าซออกซิเจน จึงถือได้ว่าสโตรมาโตไลต์มีส่วนสำคัญต่อการเพิ่มปริมาณก๊าซออกซิเจน ขึ้นอย่างมากในชั้นบรรยากาศยุคแรกเริ่มของโลก ผ่านกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง หอยกาบเดี่ยว จัดอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา เปลือกมีการบิดเป็นเกลียวรอบแกน มีทั้งพวกอยู่ในน้ำและบนบก หอยกาบคู่จัดอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา มีขนาดฝาสองฝาเท่ากัน แต่ในหนึ่งฝาไม่สมมาตร ส่วนใหญ่อาศัยตามพื้นทะเล บางชนิดว่ายน้ำได้ บางชนิดยึดเกาะกับพื้นผิว บางชนิดขุดรูแทรกตัวลงไปในตะกอน แบรคิโอพอดเป็นสัตว์ทะเลรูปร่างคล้ายหอย แต่ไม่จัดอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา แยกเป็นไฟลัมต่างหากคือ ไฟลัมแบรคิโอโพดา มีฝาสองฝาขนาดไม่เท่ากัน แต่มีสมมาตรในหนึ่งฝา แบรคิโอพอดอาศัยอยู่ตามพื้นผิวของน้ำทะเลตื้น โดยใช้เอ็น ยึดเกาะกับพื้น กินอาหารโดยการกรอง นอติลอยด์เป็นสัตว์ทะเลจัดอยู่ในไฟลัมมอลลัสกา ชั้นหมึก พบแพร่หลายในมหายุคพาลิโอโซอิก นอติลอยด์ในประเทศไทย พบมากในหินปูนเนื้อปนโคลน ยุคออโดวิเชียน โดยมีลักษณะเปลือกเป็นแท่งทรงกรวย ภายในแบ่งเป็นห้องๆ โดยมีผนังกั้นห้อง นอติลอยด์รวมถึงหมึกชนิดต่างๆ มีวิวัฒนาการของอวัยวะและดวงตาที่พัฒนามาก อีกทั้งยังว่ายน้ำได้เร็ว จึงเป็นนักล่าแห่งท้องทะเลออโดวิเชียน ไทรโลไบต์เป็นสัตว์ทะเลที่มีระยางเป็นข้อปล้อง จัดอยู่ไฟลัมอาร์โทโพดา พบได้ตลอดช่วงมหายุคพาลิโอโซอิก ปรากฏตัวครั้งแรกในยุคแคมเบรียนตอนต้น และสูญพันธุ์ไปในยุคเพอร์เมียน ในแต่ละช่วงไทโลไบต์มีการพัฒนารูปร่างแตกต่างกันไป จึงถูกใช้เป็นฟอสซิลดัชนีสำคัญ ที่ใช้ในการเทียบเคียงอายุของชั้นหินพาลิโอโซอิก ไทรโลไบต์อาศัยอยู่ตามชายฝั่งทะเลน้ำตื้น และตามแนวปะการัง วิวัฒนาการของไทรโลไบต์ในช่วงยุคแคมเบรียน มีส่วนหัวใหญ่แต่ส่วนหางเล็ก เปลือกเรียบไม่ซับซ้อน ในยุคหลังๆเมื่อท้องทะเลมีปลานักล่า พลวัตระหว่างผู้ล่าและเหยื่อ ได้ผลักดันไนโทรไบต์เริ่มปรับตัวด้วยการมีเปลือกที่ขรุขระและสามารถม้วนตัวได้ แหล่งเรียนรู้ซากดึกดำบรรพ์ในเขตอุทยานธรณีสตูล 1. พิพิธภัณฑ์เพื่อการเรียนรู้ธรณีวิทยา 1.1 พิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูล 1.2 พิพิธภัณฑ์ช้างดึกดำบรรพ์ทุ่งว่า 2. แหล่งฟอสซิลไทโลไบต์อายุ 500 ล้านปี สถานที่อ่าวมะและเกาะตะรุเตา 3. แหล่งฟอสซิลนอติลอยด์เขาแดง สถานที่ ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล 4. แหล่งฟอสซิลเขาน้อย สถานที่ ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล 5. ลานหินป่าพล สถานที่ โรงเรียนบ้านป่าพล ตำบลปามพัฒนา อำเภอมะนัง จังหวัดสตูล และ 6 แหล่งฟอสซิลเขาโต๊ะสามยอด สถานที่ ตำบลป่าแก่บ่อหิน อำเภอทุ่งว่า จังหวัดสตูล อำนวยการผลิตโดย ดร.วันดี สุธาพานิช ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสตูล วิทยาลัยชุมชนสตูล จัดทำโดย ดร.มานี ฉัตรชัยวงศ์ ขอบคุณข้อมูลจากอุทยานธรณีโลกสตูล